เบรกเบรก เอียด เอียดเบรกเบรกเร็ว โอเค เปิดประตูแบบโอ้ยยังจะบอกให้เปิดประตูอีกผมเปิดเป็นผมไม่ใช่เด็กน้อย มาดิลุง ปิ้ว โอ้โห damage ไหน อันนี้คือปืนไฟ เอ้ยลุงตัวดำทุกคนดูหน้าลุง ลุงไหม้เลย ลุงเอ้ยลุง อย่าเป็นลุงปิ้งเปล่าลุงปิ้ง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  ลุงปิ้งลุงปิ้ง <laughs> ทำไมรถมันช้าจังอ่ะเครื่องยนต์ผมมันไม่ค่อยดีหรอ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว ไม่ผมขับเบี้ยว เดี๋ยวนะ ผมสตาร์ทเครื่องลงจากรถเสร็จแล้ว เออขึ้นไป มี tutorial แบบใหม่ด้วย แต่บางที คือผมไม่ต้องการนะ ใช่ คือบางทีอยากสร้างรถข้างหลังนะเสร็จแล้วมันต้องทำตาม tutorial ใช่ ผมกดตัว วี ใช่มันซ่อน แต่ว่ามันซ่อนแค่ แต่มันก็ยังแบบโอ้ มันซ่อนแค่ไอ ไอตรงนั้นไงโอ้ย เดี๋ยวผมขอทำ tutorial ให้มันเสร็จแบบเกะกะมากสุดๆ เย้ ทุกคนปืนไฟผมมาละตะกี้ผมอัดไปประมาณสองรอบในด่านทะเลทรายปืนไฟมาโอ้โหนี่เรียกปืนไฟเหรออันกระบอก เดี๋ยวนะกระบอกเท่าหัวผม วอตกระบอกมันเริ่มเทิม เอ้ยแต่ปืนไฟนี้แบบมี hitbox ทั่วเลยนะ จับตรงไหนก็ได้แต่ว่ามันก็ยังจะให้จับตรงนั้นแหละ โอเคทุกคน อ่าโอเคไปทุกคนเดี๋ยวไปกัน ผมกะว่าจะไปบุก อ่าโกทานแล้วเธอเป็นไม่ได้ วันนี้ผมได้ปืนไฟมานะคือใช่คลิปนี้ผมได้ปืนไฟมาแล้วแหละ เพราะฉะนั้นไป ไปเลย ส่วน tutorial ผมก็ช่างมันไปแล้วกันเพราะว่า มันอันเนี้ย เนี่ย มันต้องให้เติมน้ำมันแต่ผมก็จะไม่มีน้ำมันเติมรถตู้ดิเพราะฉะนั้นช่างมัน เฮ้ เบรกเบรก เบรกเบรก เอียด เอียดเบรกเบรกเร็ว โอเคหวัดดี ลุงวันนี้ผมมีอาวุธใหม่มา ลอง นี่ เฮ้ เปิดประตูแบบโอ้ยยังจะบอกให้เปิดประตูอีกผมเปิดเป็นผมไม่ใช่เด็กน้อย หวัดดีลุง ปิ้ว โอ้โห damage ไหน อันนี้คือปืนไฟ เอ้ยลุงตัวดำทุกคนดูหน้าลุง ลุงไหม้เลยลุงไหม้ อ่า ช็อกโกแลต อันนี้มีไฟด้วย อืม นี่ โอเค ไปทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อเลย เดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง อันนี้น้ำมันใช่ไหมโอเคแก๊ส โอเค อืมตะกี้ ผมข้ามวัน และอะไรนี้ อะไรเนี่ย ฮะ แล้วฟ้าอากาศเป็นไงเนี่ย โอเค เอ่อ นี่ ไฟ ปืนไฟ มันก็ไม่ได้โหดเลยมากนะ ผมคิดว่า minigun ผมดีกว่า เอ้ยลุง อย่าเป็นลุงปิ้งเปล่า ลุงปิ้ง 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 <laughs> มันเผาของได้ปะ อ๋อ เผาไม่ได้ อืม มี อาหาร ไหม โอ้ ขนมปังปิ้ง เออโอ้โห แก๊ส แก๊ส แล้วก็แก๊ส แล้วก็น้ำ แล้วก็น้ำ โอ้โห โอ้ย โอเค นี่ ทำไมผมรู้สึกว่าของมันเกิดเยอะขึ้นเนี่ย ดูดิ ขนมเพียบเลย อาหารอะไม่ใช่ขนม โอเค ปิ้วปิ้วปัก ปิ้ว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  ปิ้ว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  เออผมอยากรู้ เผารถได้ไหม เผารถ ใช้ปืนใช้ปืนอยู่แล้วมัน ใช้ปืนอยู่แล้วมันก็สั่นๆด้วย โอเค เอสเอสลุงมาดี ตอนนี้อากาศร้อนอยู่พอดีเลย เดี๋ยวทำให้ลุงร้อนขึ้นกว่าเดิม นี่ เย่ มา ลุง ลุงลุง ตะกี้อากาศหายร้อนแล้วอะนี่แหละ ปิ้ว เอ้ยมันไม่ได้ปิ้วพ่นพ่นพ่น ฉีดสเปรย์ เออ อะไรน่ะ เออโอเค เออมีมีกระสุนพอดี เติมกระสุนได้ไหม เติมได้ปะ ทำไมไม่เห็นเติมได้เลย อ๋อเนี่ยเติมได้ เติมได้ โอ้มาเติมอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะทุกคนอันนี้มันกระสุนปืน แล้วเอามาเติมใส่ โอ้ ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ ผมมาเตรียมบนรถเลยกันเพราะว่า อันนี้ อ่าอะไรนะ ปืนผมมันสามารถหยิบได้เรื่อยๆนะ ปืนไฟอันเนี้ยมันหยิบได้เรื่อยๆโอเค ทุกคน แล้วตัวนี้มันขึ้นเนินพอดีด้วยไง มันลดความเร็วให้ เหมือนมันรู้ว่าผมขับมาเร็ว มันลดความเร็วให้ถึงจะผ่านละ อืม ไปทางไหนดี ไปทางนี้ โอเค เอ๊บ โอเค นี่ ข้ามสะพาน เอ๊บ ต่อไปต้องพุ่งไปเลยใช่ไหม โอเค ได้เวลาพุ่งไปเลย วีด ทำไมรถมันช้าจังอ่ะ เครื่องยนต์ผมมันไม่ค่อยดีหรอ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ไม่ ผมขับเบี้ยว เดี๋ยวนะ ผมสตาร์ทเครื่องลงจากรถเสร็จแล้ว เออขึ้นไป ขึ้น ขึ้นไป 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 ขึ้นไปดิ ไม่ขึ้นไปอ่ะ มันไม่ขึ้นน่ะ อืม อ่า เอ่อ ผลักตรงไหนดี เนี่ยผลักต้นได้ตรงนี้ ผลักขึ้นไป ผลักขึ้นไป มันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้น ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ แป๊บนึงนะทุกคนผมขอหาทางให้มันขึ้นครับ ได้แล้ว ได้แล้ว เออ ไป ไปต่อ เอ้า ทำไมเครื่องยนต์ดับ เดี๋ยวนะ เอ๊บ ทำไมมัน มัน ผมกลัวถอยไปแล้วมันจะติดปะ โอเค ไปไปได้ละ วิลง นี่เนี่ย แล้วก็ลง เสร็จแล้วก็ลง เดี๋ยวนะ อ่า มีอะไรบ้างไหม มีล้อเกาะ มีล้อที่ดี โอเค มีล้อ ทุกคน นี่ ตอนนี้ผมรู้สึกขี้เกียจเล่นแล้วนะ เพราะว่า อันนี้ถือเป็นว่าเป็นปืนไฟแล้วกันผมมารีวิวนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรให้ทำอีกเดี๋ยวอันนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปตัดคลิปอีกอะเพิ่งตัดคลิปเสร็จไปสองคลิป กลับมาอีกสองคลิป สรุปมีคลิปดองอยู่หกคลิปเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ไป เผารถกัน เผารถ รถติดไฟ ว้าว เผา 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 รถไม่เป็นไรเลยเหรอทุกคน ไม่ระเบิดเหรอ เอา ผมอันนี้ด้วยแล้วกัน มา ปิดท้ายด้วยการ อึ๊บ เย่นั่นแหละ เฮ้